เอาละครับคุณผู้ชมครับ น้องตัวเนี้ยเราเคยมีแบบเยอะมากมายใช่ไหมครับ แต่ว่าในตอนนี้ <laughs> ผมจะบอกว่า <laughs> น้องตุยหมดแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ย คือ ผมอะทำห้องนี้ระเบิดไปครับใน live stream นะ ก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าตอนไหนแต่ว่าอันนี้คือห้องที่ผมออกแบบมาใหม่นะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าแบบมี ไอ้น้ำนะฮะทะลักเข้ามาด้วย อันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องสูบไอ้น้ำออกด้วยนะครับเออมันมันไม่มีอาหารให้น้องนะครับ น้องกินคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ปะ รู้สึกว่าผมจะสร้างเครื่องไว้แล้วนะ ข้างบนจะเป็นเอ่อเป็นเครื่องปั๊มก๊าซตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปั๊มออกไป ก็เดี๋ยวกะว่าจะสร้างอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มันสามารถสูบไปในท่อเดียวกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมต่อไปทางขวา จริงๆก็เคยสูบมาแล้วรอบนึงนะฮะ แล้วก็มีคนแนะนำว่าแบบเอ้ยสูบใส่แท้งอันนี้สิอ่า ทำไมผมต้องสูบใส่แท้งรู้ป่ะ คือแรงดันไอ้น้ำตรงนี้มันเยอะนะฮะ คุณผู้ชมเห็นไหมว่า สี่สิบ นะครับ เออ ไอท่อระบายก๊าซเนี่ยมันระบายได้แบบแรงดันแค่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ก็เลยกะว่าจะเอาใส่แท้งก่อนนะครับ พอมันเต็มปุ๊บเราก็ทุบทิ้งนะฮะ ก็พอเราระเบิดแล้วใช่ไหมไอ้น้ำที่อยู่ในแท้งนี้เนี่ย มันก็จะบึ้มออกมาตรงนี้เลย เออ เป็นแผนที่ดีนะครับ แต่ว่า <laughs> ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมกะว่าแบบ เอ้ย กรณีที่แบบว่าผมลืมอ่ะ เออ เราสูบหมดแล้วนะครับ เออ ไอ้ตัวกรองตัวเนี้ยมันมีตัวกรองด้วยเว้ย ไอ้น้ำจะไปทางขวานะ ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นน่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เดี๋ยวมันจะลงมาข้างล่าง แต่ว่าตอนเนี้ย อืม ขออนุญาต เอ่อ รื้ออันนี้ออกก่อนแล้วกันนะ มันไม่สามารถจริงวะ ข <laughs> ออนุญาตรื้อก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเลี้ยงใหม่ ตอนนี้เรายังมีน้องตัวสีแดงอยู่เลยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีแบบ น่าจะ น่าจะร้อยตัวนะ <laughs> ตอนนี้เหลือ สองสาม ตัว เดี๋ยวเลี้ยงกลับมาใหม่นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เนื้อหาของเราในวันนี้เลยนะ ในวันนี้นะครับ ก็กะว่าจะมาทำแบตเตอรี่เว้ย เออ ผมคิดว่าแบตเตอรี่ก้อนเดียวของเรานะครับ <laughs> ทั้งอาณาจักรนี่เราใช้อยู่แค่ก้อนเดียวนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ต่อด้วย นี่เดี๋ยวเราเราดูเซ็นเซอร์ก่อน นี่เซ็นเซอร์ต่อไปไหนบ้าง ต่อไปเครื่องไอ้น้ำทางด้านซ้ายตรงนี้ แล้วก็ทางขวานี่ก็ไม่ได้ต่อนะ <laughs> จริงๆต่อก็ได้ ไม่ต่อก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำแบตเตอรี่กันใช่ไหมคุณผู้ชม เออ แบตเตอรี่เนี่ยวันเนี้ย จะพิเศษหน่อยนะครับ พิเศษใส่ไข่เลย เดี๋ยวเรา นี่เลย เราไปสร้างจรวดมาแล้วใช่ไหม ก็จรวดเนี่ยมันต้องใช้ฐานแพลตฟอร์มอันนี้นะครับ อ่า เราจะใช้ฐานจรวด เอ๊ะ คุณผู้ชมครับ เราใช้ตะกั่วอะไรดีปะ เออ ตะกั่วเรามีเยอะมากเลยอะ พูดถึงตะกั่วเราเยอะมากเนี่ย เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูห้องอันนี้ผมเห็นแวบๆนะฮะ ห้องน้องวัวของเรา ข้างบนเนี่ยเหมือนต้นไม้มันจะไม่โตแล้ว <laughs> ต้นไม้ไม่โต เดี๋ยวเปลี่ยนท่อดีกว่า เอาท่อมาไว้ข้างล่างตรงนี้มันจะได้เย็นนะครับ เออ เป็นท่อสีเหลืองเลย ไม่เลย ท่อสีเหลือง ผมให้แบบเหลืองตรงต้นไม้นี่เลย โอเค แล้วก็อาจจะแบบ เอ่อ ย้ายไอตัวท่อข้างบนนะครับ ลงมาข้างล่างแบบนี้ อ่า เรียบร้อย ท่อเหลือง ท่อเหลือง แล้วตรงนี้ผมไม่มีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ผมเจาะเข้าไปก่อนได้ไหม <laughs> ตอนนี้มันมันว่างอยู่อะเดี๋ยวผมค่อยมาแก้แล้วกันนะ เออไว้ก่อนครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าจะแก้เนี่ย ผมอาจจะต้องไปหยุดไอ้นี่ก่อนครับเอ่อตัวผลิตไอ เอทานอลน่ะ ผมไปหยุดจากต้นทางก่อน ตัดชับได้ไหม เออ ตัดชับไปก่อน หยุดผลิตนะครับคุณผู้ชม เออเดี๋ยวท่อตันมันก็เลิกผลิตแล้วนะครับ นี่แล้วก็มาดูในส่วนของโรงงานของเรา นี่เลยบอกเลยว่า <laughs> หายใจกันไม่ออกอะ่ะ คือเราไม่สามารถสูบคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้นะฮะด้านล่างเพราะว่า มันไม่มีน้องกินคาร์บอนไดออกไซด์นี่ไง เห็นไหม เราต้องรีบมาแก้ปัญหาทางด้านซ้ายนี้ให้เร็วไวแล้วครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยไม่งั้นมันไม่โอเค โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเอาแท้งกลับมาไว้ที่เดิมนะครับตรงนี้ สวย เรียบร้อยอ่าน่าจะผ่านแล้วนะครับ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมครับ มันเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้น้ำเออเดี๋ยวเราก็มาระเบิดทิ้งนะฮะเออแล้วก็ขอไปดูทางด้านจรวดเอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวขอสร้างแบตเตอรี่หน่อย เราจะใช้แบตเตอรี่จรวดอ่ะคุณผู้ชมครับ นี่โมดูลแบตเตอรี่ ไหนลองสร้างมาก่อนสักก้อนหนึ่งสิอุ้ยก้อนเดียวมันจะพอเหรอสองก้อนโอ้โหตรงนี้สร้างไม่ได้แล้วอะติด เอาออก <laughs> เอาออกเอาออกครับไม่ได้ไม่ได้โอเคแล้วก็เดี๋ยวต้องต่อสายไฟมาด้วยนะฮะพูดถึงสายไฟอะ ในไหนข้างล่างเนี้ยเราก็ ไม่ได้ทำให้อุณหภูมิมันร้อนเกินสองร้อยองศานะครับตรงนี้รู้สึกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยมันก็จะร้อนประมาณ สองร้อยนะครับยังไงตะกั่วมันก็ไม่น่าจะละลายปะ เราเปลี่ยน steel มา มาใช้ตะกั่วตรงนี้ดีกว่าไหม เราจะได้ เราจะได้ steel คืนมาด้วยอ่ะคุณผู้ชมครับเออแล้วก็ส่วนข้างล่างนี้ก็จิ้มไปหน่อย จิ้มไปเลยจิ้มตรงนี้เรียบร้อย อ่าเสร็จแล้ว ขอ tower เอ้าแล้วลงไงอะ สร้างให้น้องลงมาได้หน่อย มาสร้างอันนี้เพิ่มนะครับแบตเตอรี่เอ้าแล้วทำไมผมสร้างเพิ่มไม่ได้อะ อ๋อนี่นี่ได้ละได้ละไอ้ ไม่รู้ว่าจะสร้างได้กี่ก้อนเนี่ยคุณผู้ชมเอาแบบเป็นสูงสูงสุดเลยไหมเออสูงสุดอะ เฮ้ยน่าจะได้นะเออแล้วก็เดี๋ยวรอผู้ช่วยเหลือนะครับตอนนี้ติดอยู่ <laughs> เฮ้ยแล้วมันกลางคืนแล้วอะ เออกลางคืนแล้วอะหรือทางนี้ เลยทางนี้ นี่เห็นไหมเราอัจฉริยะ อ้าว มีคนมาแล้ววะ ไม่ต้องลือแล้วนะครับกะจะให้น้องโดดลง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสร้างได้ปะเนี่ย อ่ะรื้อแล้วกัน ทุกคนใกล้จะไปนอนแล้วฮะ เอาแล้วแม็กมาพอดีแล้วแม็กเอามาใส่แค่ก้อนเดียวนะครับตรงนี้ <laughs> ไม่ยอมใส่สองอันนี้ ดูดิอ๋อไอ้สติงกี้มัน ไปลื้อบันไดเอ้ยมันเอาไอ้เศษตรงเนี้ยมาใส่บันไดตรงเนี้ย <laughs> ลงมาสร้างข้างล่าง อ๋อแล้วทีนี้ก็เกาะตรงนี้ ผมเลยไม่สามารถให้น้องเขากระโดดลงไปได้อ้าว แล้วลื้อข้างบนแล้วก็หยิบกลางอากาศแล้วมาสร้างตรงนี้ต่อ ทันไหมเนี่ย ไม่ทันไม่ทันโอ้ลงมาละเรียบร้อยกลับบ้าน สวยงาม สวยงามเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อสายไฟใหม่นะครับแล้วก็สร้างแบตเตอรี่ด้วยเอ้ยจริงๆแบตมันสร้างแล้วนี่หว่าเนี่ย เออต่อสายไฟใหม่นะครับ ตรงนี้ขอเป็น นี่เลย บันไดขึ้นมาหน่อยนะครับแบบเนี้ยคุณผู้ชมครับเราก็จะได้แบตมาแล้วนะ สายไฟเสร็จยัง อีกหนึ่งเออเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยเอ้ยเหลือตรงนี้นี่หว่า เอ้ยผมต้องต่อทุกอันเปล่าวะ นั่นดิ ไหนขอดูดิ ไฟฟ้าศูนย์น่ะ อันนี้ก็ไม่มาเอ้ยมาหนึ่งมาสองเฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเฮ้ยผมต่ออันเดียวก็ได้นี่หว่าเนี่ย เออไม่ต้องต่อเยอะนะครับงั้นอันนี้ลื้อไปเลย เออมันเชื่อมกันมันเชื่อมกันเห็นไหม เชื่อมเอองั้นเราสามารถทำแบบเออไอแบตเนี่ยให้มันสูงๆแล้วก็แบบเชื่อมไปทุกชั้นเลยได้ไหมวะ <laughs> จริงปะ เฮ้ยแบบนี้มันก็น่าจะเท่นะถ้ามันเชื่อมทุกชั้นน่ะ แล้วก็คุณผู้ชมครับมันมันมีท่ออันเนี้ยเหมือนผมพยายามลำเลียงความร้อนมั้งจากทางด้านบนน่ะลงมาผ่านข้างล่างด้วยครับไม่งั้นน่ะไอ้ตรงนี้เนี่ยอากาศมันไม่ค่อยร้อนเว้ยผมก็พยายามไปดูดความร้อน <laughs> จากไอ้แถวๆนี้มานะครับเออไปดูดมาหน่อยแล้วก็แบบ กระจายกระจายกันหน่อยอ่ะด้วยน้ำเนี่ย ท่อน้ำนี้เลยเอ๊ะแล้วทำไมแบบท่อมันกระตุกกระตุกวะเนี่ย อ๋อมีคนตัดท่ออยู่แน่เลยครับคุณผู้ชมครับเอออันนี้ก็เสร็จแล้วนะแบตเตอรี่ เร็วป่ะเออคลิปนี้สิบสองนาทีดีไหม <laughs> เฮ้ยมันจบแล้วว่าเออมันมีแค่แบบอันเนี้ยอยากให้ผมสร้างให้สุดเลยไหมเอออันนี้ถ้าอยากให้สร้างก็ไปเชียร์ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับเออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เปลืองแร่อะไรนะคุณผู้ชมมันใช้แค่ร้อยเดียวเองอะอืมอยากให้ทำเยอะหมดนี้ปะล่ะ <laughs> มึงเวอร์เกินน่ะถ้าเกิดว่าทำทำแบตเตอรี่เนี้ยเออมันมีสิ่งหนึ่งเว้ยที่ถ้าเกิดว่าทำเยอะๆแล้วมันไม่ดีนะครับเออเราสามารถอ่านได้ไหม มันอ่านได้หรือเปล่าผมเหมือนเคยอ่านเจอนะ นี่ไงไฟรั่วไหลสี่ร้อยจูลสี่ร้อยจูลก็น่าจะสี่ร้อยหน่วยนะครับต่อวัน สี่ร้อยหน่วยต่อวันเนาะ อุ้ย สบาย สี่ร้อยหน่วยต่อวันอันนี้เราได้แปดร้อยหน่วย โอ้โห บอกเลยมันมีเยอะได้สี่ร้อยเองไอ้เครื่องนี้ปั่นวินาทีนึงก็ได้สี่ไอ้ได้แปดร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ งั้นก็สามารถมีเยอะได้แล้วนะเออไฟฟ้าเปลืองนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับอย่างงกไปเลยมันก็ต้องมีบ้างนะครับไฟรั่วอืมเฮ้ยตรงนี้มันมีรูด้วยผมยังไม่ได้ปิดหรอ อ๋อผมเผื่อจะมุดลงไปข้างล่างครับเนี่ยตรงนี้ มันมุดลงไปได้นะเออมันมีน้ำอยู่ด้วย เป็นแบบเหมือนม่านน้ำนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูทางด้านลงจรวดหน่อยเป็นยังไงบ้างไหม ลงจรวดของเราอยู่ดีหรือเปล่าเฮ้ยอยู่ดีเว้ยดูความร้อนกันดีกว่า นี่โคตรร้อน เออเดี๋ยวมันก็น่าจะร้อนกว่านี้นะฮะคุณผู้ชมครับเออแล้วก็ ลงจรวด ของเราไม่ได้ใช้บริการไอ้สะพานเทียบจรวดนี้เลยว่ะ เดี๋ยว ผมคงจะต้องลองใช้จรวดไอพ่นลำนี้แล้วแหละ เอออยากลองใช้แล้วอ่ะคุณผู้ชมครับ เราเราจะต้องบินไปตรงนู้นเนี่ย เนี่ยบินไปตรงเนี้ย ดาวเคราะห์น้อยประหลอดเยือกแข็งอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าบินไปตรงนี้เหรอ เฮ้ยมันไกลอ่ะหนึ่งสอง สามเฮ้ยหรือว่าไม่ไกลวะหนึ่งสองก็ถึงแล้ว เออไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลเออมีอีกอย่างหนึ่งนะผมจะบอกว่าไอ้จรวดลำนี้เนี่ย มัน มันบินช้าเว้ย ช้าไม่ช้าดูนี่สิ ศูนย์จุดแปด ช่องต่อไซเคิลเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมจะเดินทางไปตรงนี้นะครับใช้จรวดลำเมื่อกี้ใช่ไหมจรวดไอน้ำผมต้องเดินทางด้วยหนึ่งช่องนับงี้ผมไม่รู้นะจากตรงนี้หนึ่งช่อง สองช่อง ขากลับเหรอขากลับตรงนี้ไม่นับปะ สามสี่ เฮ้ยสี่ช่องอ่ะก็สี่วันอ่ะไปกลับสี่วัน <laughs> เราต้องมีอาหารอยู่ในนี้ด้วยเว้ยคุณผู้ชมครับเอ่อเข้ามาดูตกแต่งภายในนะครับเอ่อเข้ามาลื้อพวกนี้ เราจะส่งนักบินไปขุดนะมันมีมันมีการส่งนักบินแบบว่าเอ่อขึ้นไปข้างบนแล้วก็นักบินโดดร่มลงมางี้เปล่าไม่รู้นะแล้วก็ปล่อยจรวดมันบินไปเองแล้วกลับเหมือนเซตโปรแกรมอ่ะเออแบบที่อีลอนมัสก์ทำใน SpaceX นะครับที่มันกลับมาบ้านเองอ่ะประมาณนั้นน่ะไม่ต้องไปบังคับมันนะครับเออ แล้วก็เราก็กลับไปอยู่บ้านนั่นแหละคุณผู้ชมครับแต่ว่า มัน มันไม่โอเคอ่ะเออมันต้องมีผู้โดยสารด้วยไม่ใช่มันต้องมีคนขับเครื่องบินไปป่ะไปทำภารกิจอ่ะ ไม่เท่เลยอ่ะโอ้ต้องเอาคนไปนะครับอยู่ในนั้นสี่วันเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยเราอาจจะมาออกแบบ อะไรแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมให้น้องเนี่ยเขาสามารถ ปีนขึ้นไปแล้วก็แบบไปอยู่อาศัยได้เออด้านบนเนี้ยผมอาจจะต้องทำเป็นพื้นโลหะ ตะแกรงแบบนี้นะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูนะ เอ่อรังสีมันสูงเอ้ยตรงนี้มันไม่มีรังสีอันนี้ยานมันจอดอยู่นะฮะไปดูยานที่ ลำนี้ดีกว่า เฮ้ยลำนี้ก็ลงจอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูที่บ้านนะครับ ยานลำนี้มันลงจอดแล้ว เนี่ยมันเลยไม่มีรังสีเลย ถ้ามันขึ้นไปบนอวกาศนะครับมันจะรังสีแรงมากเลยอะ ต้องมีฉนวนหน่อยนะครับบนหัวไม่งั้นแตกเออลำบาก ลำบากลำบนนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมดูคนขับยานลำนี้เราสิ เนี่ยเอ้า แล้วทำไมลินซีมานอนในเนี้ย เหมือนน้องจะรักห้องนักบินนะครับเออเข้าไปแอบงีบหรือว่าไปอู้อะเมื่อกี้ <laughs> ไปอู้แน่เลยเออส่วนตรงเนี้ยน้ำอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย น้ำเน่านะฮะคุณผู้ชม น่าจะเกิดจากเหตุการณ์ที่ น้ำเสียเรามันตันนะครับ ท่อมันตัน ชอบทำท่อตันบ่อย <laughs> เนื่องจากแบบ เออเรา เรากรองไม่ได้ไง เออ เพราะว่าบ่อน้ำมันเต็มนะฮะ เอ้ย พูดถึงบ่อน้ำเนี่ย เราเปลี่ยนตรงนี้หน่อยไหม น้ำมันไม่ไหลมาทางขวานี้เลย ไม่ ไม่ค่อยชอบเลยอะ เนี่ย แบบเนี้ย ดูดิ กลับมาดูห้องนี้ดีกว่าทางด้านซ้ายนะฮะ ลืมสร้างอันนี้เลย บันไดนะฮะ ขึ้นไปขุดไม่ถึง เออ ขุดเสร็จปุ๊บ สร้างอันนี้เพิ่มอีกหนึ่งอันต่อท่อลงมาปั๊บ แหม ปั๊มเร็วขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ถึงแทงเลย เอ้ย งั้นผมระเบิด ระเบิดก่อนแล้วกันนะ เออ ถ้านึกขึ้นได้ก็มาระเบิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องรอให้เต็มก็ได้ อาหารเราก็เยอะจัดเลยครับในตอนนี้นะ ส่วนแร่เราได้ทำอยู่ไหม เขาบอกว่าขาดคาร์บอนนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยคาร์บอน มันขาดบ่อยมากเลยนะคาร์บอนเนี่ย มีปัญหากับผมมาก เออ ผมจะบอกว่าผมทำห้องผลิต นี่เลย ผลิตคาร์บอนใหม่ <laughs> มาผลิตตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเซรามิกด้วยที่ผมผลิตนะฮะ เอาคาร์บอนก่อนดีกว่า คาร์บอนเก้าสิบเก้า เออ ไอพวกนี้เป็นตู้แบบวัตถุดิบนะครับ ให้แขนกลหยิบมาแล้วก็เอาไปใส่อันนี้ เครื่องเผา ผมไม่อยากให้น้องมันมาคอยหยิบใส่ ไม่งั้นวิ่งไปวิ่งมาใส่เครื่องตรงนี้เห็นไหมว่าเครื่องมันทำไวนะครับ เออ เครื่องมันทำไวมาก แค่ให้แขนกลเนี่ยมันคอยหยิบวัตถุดิบเข้ามาใส่ก็พอละ นี่ เรื่อยๆเลย เรื่อยๆ เออ อันนี้เซตเก้าเก้าด้วยดีกว่า เก้าเก้า เต็มถังครับผม เขามีแต่เก้าห้าเต็มถัง <laughs> มีปะวะ มันมีน้ำมันเก้าเก้าปะ โอเค แล้วก็ เออ ไอห้องนี้เนี่ย เข้าไปไม่ได้เว้ย เหล็กเต็มเลยอะ เรามี อ่า หน่วยอาสาสมัครกล้าตาหน่อยไหม เรนเหรอ เดี๋ยวขอ อ่า ขออนุญาตถอดเสื้อสูทตรงไหนดี เอาตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ปลดจากตู้ แล้วก็เดี๋ยวเลือกให้เลนใส่นะฮะ โอ้โห ตัวละครเยอะก็ลำบากหน่อย อ่ะ เลือกเลนละ แล้วน้ำมาจากไหนวันนี้ผมเช็ดไปแล้วไม่ใช่หรอ เออ เฮ้ย ส่วนอันนี้ สองอัน เอ้ย ทำจากเหล็กตัดได้ ตัดก่อนครับคุณผู้ชม เอ้ย เดี๋ยว ผมใช้วิธีนี้ดีกว่า เอ้ย เลนกำลังจะใส่ขอพอสแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนวัสดุนะฮะ ผมอยากใช้เป็นนี่ครับ เหล็กกล้า อ่า ถ้าเกิดว่าเรากดเปลี่ยนวัสดุแบบเนี้ย น้องเขาจะเดินมาทุบนะฮะ มาทุบทิ้ง แล้วน้องจะสร้างใหม่เลย ประมาณนั้นแหละ มันจะได้เร็วนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมกดสั่งลบแล้วลืม อ่ะ เลน นาย นายจะต้องลงมาข้างล่าง นายจะต้องเข้าไปทำภารกิจ อันนี้ เอ่อ เราให้นายเลยเลน นายจะต้องเข้าไป อ้าว แล้วเลนอยู่ไหนวะเนี่ย เลนหมวกฟ้าใช่ไหมคุณผู้ชม ผมน่าจะลูดเลย เอ่อ เลนหมวกฟ้านี่ไงเจอเลนละ อ่า เลนเข้าได้ แล้วผมก็ต้องไปหาเลนใหม่ เลนที่อยู่ข้างบนนะครับ ลงมาข้างล่าง ลงเข้ามาในห้องนี้ อ่า เอ้ย แต่ว่าผมขังเลนไว้ก่อนนะ ไม่ให้เลน ไม่ให้เลนผ่าน ประมาณนั้น มาเร็ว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  มาเร็วส่วนเครื่องนี้เลยครับผมทำเตรียมไว้แล้วตู้เคียวของใช่ป่ะติ๊กเฉพาะเก็บกวาด ระดับเก้า ไปถอดชุดไปโอ้โห เลนเข้าไปซาวน่าเรียบร้อยถอดชุดทำไม ออกไปเดี๋ยวนี้อ๋ออย่า มันร้อนร้อยสี่สิบห้าองศาเอาชุดไปไว้ไหนมาวะนะเลนไปใส่ชุดก่อน เออ ชุดนี้มันมีอากาศอยู่ไหมอะ ขอเช็คดูหน่อยนะ มีอยู่ครับเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม เล่นไปไหนเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อน้องน้องน้องขึ้นท่อไปแล้วก็เหมือนจะเลยขึ้นไปข้างบนไว้คุณผู้ชม เออไม่ต้องไปถอดเลยนะเออไม่ต้องไปถอดลงมาข้างล่างเลยเดี๋ยวนี้ เร็ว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 ลงมาข้างล่าง นี่เลยเข้ามาในนี้ และห้ามออกเลยนะ เออไม่ใช่แบบไปถอดทิ้งกลางทางอีกนะเว้ยเลน เออ เรียบร้อยออกไปได้แล้ว นายจะต้องทำหน้าที่นะฮะ ในการขนของ เฮ้ยต้องกดเก็บด้วย นี่เลยแบบนี้นะครับ ดีมากเลน นี่คือภารกิจของนาย นายทำได้ดีมากเฮ้ยเลนสามารถเอ่อเลื้ออันนี้ได้ปะผมอยากรู้อะ ไหนลองดูสิ ผม setting ให้เลนเอ้ยรื้อได้ด้วย อือผมอ้าว ไอ้พวกนี้ก็เข้าได้นี่หว่า แล้วผมให้เลนมันอ๋อแล้วผมให้เลนจัดการแบบนี้ทำไมวะเนี่ย เออผมใช้ไอ้พวกนี้ก็ได้ เออคุณผู้ชมครับเออผม เพิ่งรู้อะ <laughs> ไม่รู้เลยไอ้พวกนี้เซอร์ไพรส์ผมมากเลย เนี่ยเฮ้ยมีประโยชน์อ่ะเนี่ย ตัวเกมอะเขาอธิบายไว้นะครับไอ้ตัวเนี้ยเหมือนใช้ในสำหรับภารกิจหน้าที่นะฮะที่มันแบบเสี่ยงอันตรายอะซึ่งในนี้มันก็อันตรายใช่ป่ะ เออ very good very good อ่าเดี๋ยวก็หมดแล้วนะฮะในห้องนี้ สวยสวยสวยตรงนี้ด้วย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อืมมีตรงนี้ด้วยอ่ะส่วนเลนอะออกไปได้ละ เหมือนต้นไม้ตรงนี้เราไม่ได้ปลูกนานแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไอ้ต้นต้นจอกน้ำเนี่ยเราไม่มี อะไรนะฟอสเบอร์เกอร์อบแห้งอะเพิ่มเลยนะก็มีแค่พันสามเนี่ย ก็เหลือๆป่ะพันสามเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำ โอ้เดี๋ยวค่อยทำเพิ่มตอนนี้แบบ กินบาร์บีคิว ไปก่อนนะครับไอของอบแห้งเนี่ยไว้ให้น้องดาวนี้กินอ่ะกลับมาดูที่ดาวนี้กันเฮ้ย โอ้โหพวกแกทำงานได้ดีมากเลยจาก part ที่แล้วเนี่ย สวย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 ก็เดี๋ยวแบบ ต่อเติมสักนิดนึงเออ ต่อเติม เนี่ย ประมาณนี้ สวยปะ ได้อยู่ เออเฮ้ยในนี้มีแบตเตอรี่ด้วยอ่ะ เฮ้ยคุณ เราเคยรื้อเครื่องสมองไปจากดาวที่แล้วอ่ะเนี่ย มีอีกแล้วนะ <laughs> ที่นี่มีที่นี่มีให้คุณลุงมามาชาร์จสมองไหม เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเหล็กเหล็กตรงนี้มีเหล็กด้วย โอ้โหของดี very good นายซื่อ โอเค ตรงนี้ตัดออกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขุดด้วย อ่า ชะโงกเข้าไปขุดหน่อย ตรงนี้ไม่เล่น หรือจะเล่นดี อ่ะ คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าภารกิจของเราเนี่ย เราขุดเข้าไปใช่ป่ะ เหมือนแบบมาสำรวจแล้วตรงนี้เป็นทางเข้าไป ลงมาปุ๊บ มันจะเจอไอ้เครื่องเนี้ย ด่านตรวจดุ๊บอ่ะ มันจะเข้าไม่ได้เว้ย เออ เหมือนจะต้องทำการเล่น puzzle นะฮะ เนี่ย ไอ้เครื่องส่งสัญญาณเนี่ยให้มันเขียวให้ได้ ถ้าเกิดว่ามันเขียวปุ๊บ เส้นนี้เขียวใช่ป่ะ น้องจะเดินผ่านได้เว้ย เออ เราก็มาดูนะครับ อันนี้เป็นอะไร AND gate AND gate AND gate อ่ะ เราต้องทำให้มันเขียวทั้งสองฝั่งเว้ย ทั้งอันนี้กับอันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียว เราก็ค่อยๆมาไล่นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ เออ เปิดอันเนี้ยกับอันนี้นะครับ ให้มันเขียวตรงนี้ เออ แล้วก็จะทำอันนี้ให้เขียวใช่ไหม เราก็มาเปิดตรงนี้ เขียวตรงนี้ What the fuck แล้วมัน puzzle ยังไงวะเนี่ย กูก็แค่เปิดสี่อัน <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ คิดทำไมมันยากวะ ผมว่านะ โดนแกงวะ เกมมันทำมาหลอกให้เราคิด นั่ <laughs> นแหละ เออ จริงๆก็ขุดไปก็ได้นะครับคุณผู้ชมแบบขุดแล้วก็ทะลุเข้าไปเลยนะ เออ ไม่ต้องมานั่งเล่นในตรงนี้ เออ ไว้ขำๆนะครับ ตัวนี้ขำๆเฉยๆนะ เอาล่ะ ดาวดวงนี้ เราพร้อมที่จะขุดตรงไหนเพิ่ม นี่ไง เพิ่มเติม นี่ขุดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ไอ้ที่เละๆเนี่ย ปล่อยน้ำมันหยดลงไปเลย ผมไม่สนใจ ขุดไปเลย เออ ขุดไปเลย ตรงนี้เราใส่ชุดสูทไง บริเวณแถวๆนี้นะครับ เพราะงั้น ไม่ต้องห่วง เออ เราไม่ต้องห่วง ใส่ชุดสูทอยู่ ตรงนี้ก็ยกเลิกไป ขุดออกซ้ายด้วยเหมือนกันนะ ไหนขอดูข้างล่างดิ เออ เรื่องอุณหภูมิก็ไม่ต้องกลัวเลยครับ มันร้อนอยู่แล้ว <laughs> ร้อนเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบเจ็ด องศา อุ้ยน้องอยู่ได้สบาย เออ ชาวแอฟริกาอยู่กัน ห้าสิบหกสิบ ยังอยู่ได้เลย ประเทศไทยแค่ สี่สิบ กว่าเองนะ จากนี้ก็พยายามที่จะขุดให้เยอะที่สุดนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าขุดไปหมดแล้ว แล้วก็ เอ่อ เคลียร์ไอ้พวกนี้ออกให้หมดเนี่ย บางทีเนี่ย เอ่อ เกมมันอาจจะลื่นขึ้นก็ได้ เออ ผมก็คิดไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะทำเป็นสุญญากาศให้หมดเลย <laughs> ปล่อยมันแบบ ปล่อยมันไหลขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ แล้วเราก็แบบ เอ่อ ทำโคโลนีอยู่ข้างใต้ นี่เป็นฐานใต้ดินอยู่ประมาณนี้แหละ ส่วนหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชม ผมกะว่าผมจะมาเล่นไอ้เครื่องเนี้ย เดี๋ยวผมวิจัยไปยังวะ มันจะเป็นเครื่องที่ว่ายิงของนะครับ ส่งของจากอีกดาวนึงมาอีกดาวนึงอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบ เครื่องยิงอ่ะ เหมือนเครื่องดีดหินน่ะ นี่นี่นี่เจอแล้ว คุณผู้ชมครับ เครื่องปล่อย Interplanetary นะฮะ ชื่อเครื่องประมาณนี้ แล้วก็ต้องมี สัญญาณบอกตำแหน่งด้วย เออ เดี๋ยวเรามาลองเล่นอันนี้ดูกันนะครับ รู้สึกว่าจะสร้างได้แล้วนะ แต่ว่า ไว้ part หน้าแล้วกันนะคุณผู้ชม part นี้ให้มันเป็น part ที่ <laughs> part แบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวผมไปวางแผนนะครับ ว่าแบบ เออ ผมจะสร้างอะไรยังไงนะ สำหรับ เอ่อ ไอตัว Interplanetary อันนั้นนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ใน part หน้านะ part นี้ก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ สามสิบ นาทีถึงเปล่าไม่รู้นะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกัน